สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน หกห้า เนาะ ตัวเด่นก็คือ แปด กับ หนึ่ง ตัวรองก็คือ ศูนย์ กับ สาม นะคะ แปด กับ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด เจ็ด แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด มันมา มันจะมาอีกแล้วว่านี่ มันมารัฐบาลแล้วมันจะมาอีกแล้วมั้งเขียนซ้ำนี่ มาศูนย์เก้าเนาะ อ่ะ อ่า สามก็สามศูนย์ สามสี่ สามห้า สามเจ็ด สามเก้า สามศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์หนึ่ง หนึ่งแปดแปด ศูนย์แปดเจ็ด สามหนึ่งเจ็ด เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ หรือจะจับคู่ไขว้เอาตรงนี้ก็ได้เนาะ ถ้าจะรูดก็รูดตัวเด่นเด้อ จับคู่ไขว้เอาแบบนี้ก็ได้ ขาหนึ่งก็ยังดีเด้ ศูนย์สามสาม ศูนย์สามหนึ่ง หนึ่งสาม สามแปด แปดสาม หรืออาจจะเข้าสามตัวตรงๆก็ได้นะ ศูนย์ ศูนย์สามหนึ่ง สามแปดหนึ่ง แปดหนึ่งสาม แปดศูนย์สาม ศูนย์แปดสาม มาอย่างนี้ก็ได้เนาะ กลับไปกลับมานะ ต่อไปเป็นลาวสามัคคี วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือแปดกับศูนย์ ตัวรองก็คือสี่กับหก ที่จริงมันเป็นสามอะไรแล้วใช้เปลี่ยนเป็นแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปด แปดหก มันมีสองตัวด้วยนี่ แปดเก้า แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดแปด อืม แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดแปด แปดเก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่แปด หกศูนย์ หกสอง หกหก หกแปด หกสี่ หกหก หกแปด มันจะมีเลขเบิ้ลนะคะ ศูนย์ศูนย์ สี่สี่ หกหก แปดแปด นะ สามตัวก็สองสี่หก แปดศูนย์สี่ หกแปดสี่ สองสี่สี่ แปดหกหก แปดแปดสี่ เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ไขว้ก็เอาตรงนี้นี่ แปดศูนย์ศูนย์แปด แปดสี่สี่แปด แปดหกหกแปด ศูนย์สี่สี่ศูนย์ หกศูนย์ศูนย์หก เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ แปดหกสี่ สี่หกแปด หกแปดศูนย์ แปดศูนย์สี่ จับให้ถูกเนาะ ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆนะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ช่องน้ำเพชร พารวยด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ